สวัสดีค่ะ มีรถมาอีกคันหนึ่งแล้ว เดี๋ยวนะ ฝุ่นเยอะซะด้วยสิ โทษใครได้ <laughs> เป็นเราที่เลือกมานั่งอยู่ในถนนดินลูกรังแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ English Fit and Firm ค่ะ วันนี้ครูส้มไม่ได้มานั่งบล็อกถนนชาวบ้านเขาเล่นๆนะคะ แต่จะมาสอนการฝึกพูดภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ ในบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะคะ วันนี้topic ที่จะสอนคือการตั้งประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย What ที่แปลว่า อะไรนั่นเองค่ะอ่าเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักคำนี้ดี เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ขึ้นต้นประโยคแรกเอาใกล้ตัวสุดๆเลย ถามครูส้มหน่อยซิว่า วันนี้ทั้งวันครูส้มทำอะไรบ้าง จะขึ้นต้นประโยคด้วย What you do today ห้าวิค่ะ สิ่งที่ถามไปมันเป็นอดีตกาลแล้ว เพราะว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยมันก็หมดลงแล้วใช่ไหม ถามว่าวันนี้เนี่ยได้ทำอะไรไปบ้าง ใช้ do หรือ did คะอ่าตรงนี้เติม did ลงไปก็จะได้ What did you do today? What did you do today? Did ตรงนี้นะคะในทางแกรมม่าเขาเป็นกริยาช่วย ไม่ได้ไปนั่งคะยั้นคะยอแปลว่าทำเขาเป็น verb ช่วยที่ทำให้ประโยคคำถามแบบอดีตกาลเนี่ยมันสมบูรณ์เฉยๆ ส่วนคำว่า do ตรงนี้มีความหมายแปลว่าทำนั่นเองค่ะ ดังนั้นวันนี้คุณทำอะไรมาบ้าง ประโยคนี้ใช้ถามกันบ่อย เช่น เวลาโทรศัพท์หาแฟนตอนค่ำๆ ก็เลยถามว่า อ้าว วันนี้ตัวเองทำอะไรมาบ้าง ถามเพื่อนว่าวันนี้แกทำอะไรมาบ้าง What did you do today? What did you do today? นั่นเองค่ะ ประโยคที่สองไม่ได้อยากจะถามว่าวันนี้ทำอะไรมาบ้าง แต่อยากจะถามว่าคุณทำอะไรเป็นอาชีพ คุณมีอาชีพอะไร What ความง่ายมันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะทุกคน เปลี่ยนจากคำว่า did เป็น do. What do you do? What do you do? พูดเร็วๆกลายเป็น What do you do? What do you do? ถ้าเกิดฝรั่งถามเราแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปตอบเขาว่า อ๋อ ฉันกำลังกินข้าวอยู่ จริงๆ แล้วเขาถามว่าคุณมีอาชีพอะไร ถ้าเกิดเอาให้เต็มประโยคก็คือ What do you do for a living? What do you do for a living? คุณทำมาหากินเลี้ยงชีพของคุณด้วยอาชีพอะไรนั่นเองค่ะ เป็นการถามว่า What's your job?
What's your job?
นะคะ นั่นคือ What do you do? จบให้เข้าใจเลยว่าคุณทำอะไรเป็นปกติในเรื่องของอาชีพ ประโยคต่อไปค่ะ เป็นการถามความคิดเห็นว่า คุณคิดยังไงเกี่ยวกับจุดๆๆโอ้โห ตรงนี้ใช้แบบหลากหลายได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคิดยังไงเกี่ยวกับอาหาร มื้อนี้ คิดยังไงเกี่ยวกับประเทศ คิดยังไงเกี่ยวกับสถานที่ คิดยังไงเกี่ยวกับคนคนนี้ ครูขอให้แต่งประโยคว่า คุณคิดยังไงเกี่ยวกับครูส้มและกันนะคะ ขอเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางนิดนึงนะคะ เพราะเป็นคลิปของครู คุณคิดยังไงเกี่ยวกับครูส้ม What ที่เหลือจัดการเองค่ะ What do you think about ใช้คำว่า think about คิดก็คือ think เกี่ยวกับ about think about think about พูดเร็วๆ think about แปลว่าคิดเกี่ยวกับ ดังนั้นก็จะได้ What do you think about ครูส้ม นั่นเองค่ะ คุณคิดยังไงเกี่ยวกับครูส้ม เป็นการถามความคิดเห็นนะคะ ดังนั้น pattern นี้นักเรียนเอาไปใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ เช่น คุณคิดยังไงเกี่ยวกับสไตล์การสอนของครูส้ม จะได้ว่าไงคะ อยู่ก็มาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ What do you think about สไตล์การสอนของครูส้ม ใครที่เคยดูคลิปของครูส้มมาแล้ว ของตรงนี้สามารถเอา apostrophe s ไปวางไว้หลังครูส้มได้เลย เป็นครูส้ม teaching style ครูส้ม teaching style ทั้งหมดทั้งมวลจะได้ว่า What do you think of ครูส้ม teaching style? Again, what do you think of ครูส้ม teaching style? รู้นะคะว่าคำตอบของพวกเราก็คือ I like her teaching style very much. I think her teaching style is really helpful and useful. อันนี้ครูถามเองตอบเอง ชงตัวเองเองขอให้คุณนิดนึงเนาะ คราวนี้อยากจะถามว่าคุณคิดยังไงเกี่ยวกับงานของคุณอ่าเป็นการสนทนาพาทีกันไปเรื่องที่มันสร้างสรรค์ใช่ไหมคะ สร้างประโยคไปมากกว่าเดิม What do you think about? What do you think about? งานของคุณ งานก็คือ job ของคุณ job your อุ้ยไม่ได้ เอามาสลับที่กันค่ะ ภาษาอังกฤษการแสดงความเป็นเจ้าของต้องมาอยู่ข้างหน้าคำนาม ดังนั้นคำนามคือ job ข้างหน้าก็คือ your job จะได้ว่า What do you think about your job? เป็นการถามความเห็นว่าเออตกลงอยู่ชอบงานตัวเองไหมคิดยังไงเกี่ยวกับงานของคุณเองหรอ แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่า อ๋อ งานของผมเนี่ย มันก็เป็นงานที่มั่นคงนะ อะไรอย่างเงี้ย ผมชอบ ถามซอกแซกต่อไปนิดนึงว่า คุณชอบอะไรเกี่ยวกับงานของคุณ ชอบเรื่องของเงินเดือนรายได้ ชอบเรื่องของสวัสดิการ ชอบหัวหน้า ชอบกิจวัตรที่ต้องทำหรือรายละเอียดของงานอะไรแบบเนี้ย ถามสิคะ คุณชอบอะไรเกี่ยวกับงานของคุณ ส่วนไหนเกี่ยวกับงานที่คุณชอบ จะได้ว่า เปลี่ยนจาก think เป็นอะไร ตรงนี้ไม่ได้ถามว่าคิดยังไง แต่ถามว่าชอบอะไรเกี่ยวกับ ก็เลยเปลี่ยนจาก think เป็นชอบภาษาอังกฤษ like. What do you like about มาไหม What do you like about your job? What do you like about your job? ใครได้แบบนี้ครูให้ A บวกเลยค่ะ Very good เก่งมาก ๆ เลย แต่คราวนี้ปรากฏว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาชอบเกี่ยวกับงานของเขา อยากจะถามว่าชอบอะไรมากที่สุดคำว่ามากที่สุดก็คือ most ขอย้ายกล้องนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีรถมาครูไม่สามารถที่จะบล็อกถนนแบบนี้ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าทำให้เกิดความไม่สะดวกสำหรับการคมนาคมค่ะดังนั้นโจทย์ของเรานะคะ คุณชอบอะไรมากที่สุดเกี่ยวกับนครพนม เหมือนเดิมค่ะ pattern อะไรก็คือ what ชอบ like เอาอะไรมาทำให้ประโยคมันสมบูรณ์ do you ก็จะได้ What do you like about What do you like about นครพนมนั่นเองค่ะ แต่อยากจะถามว่าสิ่งที่เขาชอบมากที่สุด เอาอะไร the most ไปปักไว้ตรงไหนคะอ่า What do you like the most about นครพนม แต่นั้น pattern นี้นะคะ เอาไปไว้ใช้ถามเกี่ยวกับอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนสถานที่อาหาร ฤดูกาล What do you like the most about จุดจุดจุดสิ่งที่เราอยากรู้นั่นเองค่ะ ชอบอะไรมากที่สุดเกี่ยวกับฉันเผอิญว่าฉันเป็นคนหลงตัวเองอะไรประมาณนี้ อยู่ก็เอาคำว่าฉันไปเติมลงไป จะเอา I me หรือ my อ่าก็จะได้ว่า What do you like the most about me? What do you like the most about me? หรืออยากจะถามว่าคุณชอบอะไรมากที่สุดเกี่ยวกับครอบครัวของฉัน What do you like the most about my family? นั่นเองค่ะ ประโยคภาษาอังกฤษในเชิงที่มีคนมาหาเรื่องเรานะคะ เราก็เลยถามเข้าไปกำแกมความเป็นนักเลงว่า นี่คุณต้องการอะไรจากฉัน นี่คุณอยากได้อะไรจากผมเนี่ย จะได้ว่ายังไงคะ What you want from me เอาอะไรไปปักไว้เพราะเป็นประโยคคำถาม Do จะได้ว่า What do you want from me? What do you want from me? นั่นเองค่ะอ่ะสำหรับบางคนที่ทำงานในร้านอาหาร จะถามเขาว่าคุณอยากจะสั่งอะไรคะ สั่งก็คือ order ห้าวิค่ะ What do you want to order?
ทำให้ภาษามันสุภาพและ soft ลงมานะคะ ไม่ได้บอกว่าผิดในความแกรมมานะมันถูกต้อง แต่ถ้าเกิดในความเหมาะสมของกาลเทศะยังไม่ถูกต้องซะทีเดียวค่ะ เพราะว่าฟังดูอาจจะขัดหูสักนิดนึง ก็จะเปลี่ยนจาก What do you want to order เป็น What would you like to order? What would you like to order นั่นเองค่ะ คุณอยากจะรับอะไร อยากจะสั่งอะไรคะ ดังนั้นจำ pattern นี้ไว้นะคะ What would you like to What would you like to ตามด้วยกริยานั่นเองค่ะ อันนี้สุภาพมากขึ้นเนาะ Hi <laughs> เช่นเดียวกัน อยากจะทานอะไร อยากจะดื่มอะไร อยากจะให้ฉันช่วยอะไร What would you like จุดๆนะ อยากดื่มอะไรเหรอคะ What would you like to drink?
What would you like to drink?
พูดกับเพื่อนก็จะประมาณ What do you want to drink? อยากจะกินอะไร What would you like to eat?
What would you like to eat?
แต่พูดกับเพื่อน What do you want to eat? อ่าคราวนี้อยากให้ฉันช่วยอะไร What would you like me to help you with? พูดกับเพื่อน What do you want me to help you with? นั่นเองค่ะ ครบคำแบบนี้นะคะ ถามครูส้มสิคะว่า โอ้เย็นเนี้ยครูส้มจะกินอะไรเป็นอาหารเย็นหรอ กินอะไรเห็นไหมคะ อะไรก็ ถามถึงอนาคตการเป็น will มาปักแทน do What will you กิน eat กินอะไรเป็นข้าวเย็น for dinner What will you eat for dinner? แต่คราวนี้ทำให้มันธรรมชาติมากขึ้น ฝรั่งใช้คำว่า have บ่อยกว่าคำว่า eat ก็จะเป็น What will you have for dinner นั่นเองค่ะ หรือสิ่งที่กำลังจวนจะเกิดขึ้น What are you going to have for dinner? What are you going to have for dinner ครูส้มนั่นเองค่ะถามว่ากิจวัตรโดยปกติแล้วครูกินอะไรเป็นข้าวเย็นเหรอคะ จะเปลี่ยนจาก What will you เป็น เอาละค่ะ ครูพาแต่งประโยคจนหัวหมุนแล้ว แต่ตรงนี้ไม่ได้หลอกให้พวกเราหัวหมุนเล่นๆนะคะ แต่ทำให้พวกเราคิดได้ไวและคล่องขึ้นเวลาที่พวกเราต้องไปพูดเองในสถานการณ์ของเราเองอะค่ะ เปลี่ยนจาก will เป็น do What do you have for dinner? แต่เอา adverb มาขยายเป็น What do you usually have for dinner? เอาคำว่า usually normally ได้เลยค่ะ What do you normally have for dinner? และเช่นเดียวกันค่ะ มื้ออาหารตรงนี้อาจจะเอาคำว่า breakfast lunch ไปแทน dinner ได้ เห็นไหมคะว่าการประยุกต์มันอยู่ที่ความสร้างสรรค์และความอยากจะฝึกของเราว่า อยากจะทำให้มันหลากหลายมากน้อยแค่ไหน สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเกิดเราชอบการฝึกแบบนี้ ถือโอกาสชวนให้เรามาเรียนคอร์สออนไลน์ที่สุดยอดแห่งความคุ้มเลยค่ะ
ที่สุดยอดแห่งความคุ้มเลยค่ะ
ให้ทั้งฟรีอีบุ๊กให้ทั้งการบ้าน และคอร์สสรุปแกรมม่าให้ด้วยค่ะ อยู่ในนี้ทั้งหมดเพียงราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เป็นคอร์ส Lifetime Membership ไม่มีการหมดอายุนะคะ สงสัยตรงไหนระหว่างเรียนจะถามใครล่ะคะ ถ้าไม่ถามครูส้ม ครูจะให้ไลน์ส่วนตัวไว้สำหรับสมาชิก เอาไว้ถามครูได้โดยตรงในระหว่างเรียนเลยค่ะ ติดต่อได้ที่ ไลน์ at English Fit and Firm นะคะ และสำหรับวันนี้ครูจะต้องไปก่อนนะคะ ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินค่ะ คุณแม่น่าจะทำอาหารเย็นไว้ให้ครูแล้ว อย่าลืมติดตาม English Fit and Firm ทั้ง YouTube และ Facebook Instagram eng som o นะคะสำหรับวันนี้
Bye bye.